พูดถึงตัวนี้ได้ประโยชน์มากเนาะ ตัวที่ ย่อจาก5มาเหลือ2เนี่ย เหมือนพระเจ้า บอกมรรค8มาเหลือ3 2ข้อแรกเป็นปัญญา3ข้อกลางเป็นศีล3ข้อท้ายเป็นสมาธิ แล้วย่อมาเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนา นะ เราบอกเหลือ1ก็ได้อานาปานสติมรรค8ครบ นะ เนี่ยทำให้ง่ายขึ้นนะ ทำให้การปฏิบัติง่ายขึ้น ดังนั้นพอเราจะละสังโยชน์เบื้องสูงเราก็ไม่ต้องอะไรก็ละชาติกับละภพ จบแล้ว ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลย ชาติเกิดมาธรรมชาติให้สั้นลง ทำไงก็ได้ให้ชาติมันสั้นลงเนี่ยละชาติได้ละ พอสั้นลงแล้วถ้าเราทำได้ต่อไปคือละภพ มันจะโน้มไปตั้งหรือตั้งแล้วก็รีบดับมัน อย่างเนี้ย ทีนี้คนที่ทำอย่างนี้เนี่ยเดินมรรคอย่างนี้เนี่ย ผู้เจ้าพยากรณ์ทีเดียวคือได้อรหันต์เลย